สวัสดีครับ ผมเป็นคนยโสครับ ยโสโอหัง โอ้ ยโสธรครับ เมื่อ 6-7 ปีก่อน ผมได้ไปทำงานที่ชลบุรี ไปทำอยู่หลายปีครับ เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนห้องเช่าตามสถานที่ทำงาน เพื่อความสะดวกในการไปทำงาน คือผมทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ ก่อนช่วงที่จะมีโรคระบาดโควิดเข้ามา ผมก็ได้ย้ายที่ทำงานมาทำอยู่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง เขาขาดบาร์เทนเดอร์พอดี แล้วก็หาห้องเช่าในซอยใกล้ๆ แถวๆ นั้น โชคดีว่าผมได้ห้องเช่าเป็นตึกกลางเก่ากลางใหม่ สูงสี่ชั้น ชั้นละหกห้อง จะเขียนเรียงลำดับห้อง 1/1 จนถึง 1/6 ชั้น 2 ถึงชั้น 4 ก็เขียนเหมือนกันครับ เรียงลำดับตามห้องไปเรื่อยๆ ข้างล่างจะมีร้านค้าของเจ้าของตึก วันแรกผมไปเช่า ผมบอกป้าเจ้าของตึกว่า ขอห้องที่อยู่ชั้นบนสุดได้ไหมครับ พอมีห้องว่างไหม ป้าแกก็หยุดคิดอยู่คราวหนึ่ง แกก็ตอบว่า
พอว่างอยู่นะหนุ่ม ถ้าชั้นบนสุดก็ว่างตั้งแต่ 4/2 ถึง 4/5 นะ ส่วนชั้นล่างสุดก็มีห้องข้างร้านค้าป้านะ
แกเว้าแบบตะกุกตะกัก แต่ผมก็บ่ได้สนใจ ผมเลยเลือกห้อง 4/5 ครับ เพื่อความสะดวกเวลาผมนอนกลางวัน จะได้บ่มีเสียงดังรบกวน ช่วงนั้นผมก็ไปทำงานแล้วก็เลิกตี 2 กว่าจะเคลียร์ร้านเสร็จก็ช่วงตี 3 ก็กลับห้องนอน ทำแบบนี้อยู่เกือบ 6 เดือนครับ จนกระทั่งทางการเขาสั่งร้านอาหารต่างๆ ปิดช่วง 3 ถึง 4 ทุ่ม เพราะว่าทางการกำหนดให้เป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิว ห้ามออกจากบ้านหลัง 4 ทุ่ม ร้านที่ผมทำเลยจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่ง ช่วงนั้นผมเครียดมากครับ เพิ่งได้ทำงานใหม่ ได้บ่ทันถึงปีก็จะต้องมาเจอหยังแบบนี้ ในวันแรกที่ผมเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง ผมก็เดินเข้ามาซอยเพื่อกลับห้องพัก พอย่างพ้นบันไดที่จะขึ้นสู่ชั้น 4 ผมก็แนมเห็นแม่ญิงยืนอยู่แถวบริเวณหน้าห้องผม เป็นแม่ญิงใส่ชุดนอนสีโอรส พอย่างเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ก็เห็นหน้าแม่ญิงคนนั้นชัดเจนขึ้น เธอเป็นคนที่คิ้วหนาตาโต เป็นตาฮักแฮงครับในสายตาของผม พอเดินเข้าไปถึงห้อง ผมก็เลยยิ้มให้เธอ เธอก็ยิ้มตอบ แต่ว่าสายตาของเธอเป็นเศร้าๆ หมองๆ ก่อนผมจะไขกุญแจเข้าห้อง ผมก็เลยโค้งหัวให้เธอทีหนึ่ง หลังจากที่กินข้าวทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเข้านอน นอนคิดหยังไปเรื่อยเปื่อย จนเผลอหลับไป แล้วก็มาสะดุ้งตื่นช่วงกลางดึก เหลือบเบิ่งนาฬิกาเป็นเวลาเกือบตี 2 ผมได้ยินเสียงดังจากข้างห้อง เหมือนคนทะเลาะกัน แต่ฟังบ่ได้ศัพท์ แล้วก็มีเสียงเหมือนของหล่น ก่อนจะมีเสียงแม่ญิงไห้ดังขึ้นมา แล้วผมก็ได้ยินเสียงแม่ญิงเว้าขึ้นมาว่า อย่าทำอะไรกูเลยนะ มึงจะเอาอะไรไปมึงก็เอาไปเถอะ แล้วมีเสียงดังพัวพัวแฮงๆ หลังจากนั้นก็เหมือนมีคนแล่นเปิดประตูแล้วปิดประตูดังปัง แล้วก็มีเสียงแล่นออกไปทางบันได ผมหายง่วงทันที นอนกระสับกระส่ายเป็นห่วงแม่ญิงข้างห้องคัก แต่บ่กล้าเปิดประตูออกไปถาม ย้านเขาว่าเฮาสอดรู้สอดเห็น ผมนอนบ่หลับจนถึงเช้าเลย พออาบน้ำแต่งตัวก็ออกไปทำงานปกติ พอเลิกงานกลับเข้าห้องเหมือนเดิม แล้วก็เจอแม่ญิงคนเดิม ผมก็เลยยิ้มให้เธอไป แล้วหยุดคิดว่า จะเว้าดีบ่น้อ คือในใจผมอยากจะบอกเธอว่า ถ้ามีหยังให้ซ่อย ก็ไปเคาะประตูบอกผมได้นะ แต่ก็บ่กล้าเว้า เหมือนมีน้ำท่วมปากเลย พอคืนที่สองนี่ ผมก็ได้ยินเหมือนคืนแรกเลยครับ แล้วก็มีเสียงทุบ ตามด้วยเสียงเหมือนคนแล่นออกจากห้อง ผมนอนฟังไปด้วยใจระทึก อยากเปิดประตูออกไปซอยเธอ พอเสียงประตูดังปัง ผมก็กำลังจะลุกจากเตียง แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อได้ยินเสียงเหมือนคนเว้าดังขึ้นมาว่า
แอบฟังกูทำไม ไหนมึงบอกว่าอยากช่วยกูไง
ขนทุกส่วนในร่างกายผมนี่ มันลุกพร้อมกันโดยบ่ได้นัดหมายเลยครับ ผมเลยฟ้าวล้มตัวนอนแล้วก็เอาผ้าห่มคลุมโปงไปทันที บ่กล้าแม้แต่จะหายใจแฮง พอตอนเช้า อยากจะไปถามป้าเจ้าของตึก แต่ก็ต้องรีบไปทำงาน พอเลิกงานป้าแกก็ดึงประตูม้วนลงครึ่งหนึ่งแล้ว ผมเลยบ่อยากรบกวน แต่แปลกคืนนี้ ผมบ่เห็นเธอคนนั้นมายืนตรงหน้าห้องเหมือนสองคืนแรก แล้วประตูหน้าห้องก็คล้องไว้ด้วยแม่กุญแจ ผมรีบทำธุระส่วนตัวต่างๆ แล้วเข้านอนด้วยใจระทึก แต่แอบคิดในใจว่า สงสัยเธอคนนั้นคงออกไปข้างนอก คือสิบ่กลับห้องดอก ผมได้แต่ปลอบใจเจ้าของ เอ๊ะ เมื่อคืนนี้ เธอฮู้ได้จั่งใดว่ากูแอบฟัง คิดไปเรื่อยจนเผลอหลับไป จนมาสะดุ้งตื่นช่วงกลางดึก ผมภาวนาในใจว่าอย่าให้เหมือนที่คิดเลย แต่ปรากฏว่า เวลาตี 1:45 เป๊ะเลยครับ โอ้ยน้อ แม่นคักๆ แล้ว กูโดนแล้ว ผมคิดในใจ ในขณะที่ผมคิดอยู่
แอบชอบกูไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่ยอมช่วยกู ทำไม
แล้วก็มีเสียงนี่ครับ ดังแทรกขึ้นมา หลังจากนั้นก็มีเสียงคือจั่งคนกึ่งย่างกึ่งแล่นมาหยุดที่หน้าห้องของผม สักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะห้องดังขึ้น ดังอยู่แบบนั้นนานเป็นนาที 2 นาที แล้วเสียงเคาะนั่นก็หายไป สักพักใหญ่ๆ ผมเลยค่อยย่อง หวังเพื่อจะไปเปิดประตูด้วยหัวใจที่เต้นรัว ก่อนจะเปิด ผมก็เลยแอบส่องตาแมวเบิ่งก่อน ว่ามีคนอยู่หน้าห้องบ่ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือ ผมเห็นแม่ญิงข้างห้อง ยืนอยู่หน้าห้องผมครับ สภาพของเธอตอนนี้คือ หน้ามีแต่เลือด ตาซ้ายก็หลุดออกจากเบ้า หัวข้างซ้ายก็ยุบเข้าไป เห็นมันสมองไหลออกมา ผมบ่อยากจะมองดอกครับ แต่มันช็อก เหมือนถูกสะกดเลย พอตั้งสติได้ เลยฟ้าวแล่นขึ้นเตียง คลุมโปงเลยทีนี้ ตัวของผมนี่เย็นเหมือนอยู่ในห้องฟรีซเลยครับ ถึงตอนเช้า ผมบ่อยู่แล้ว ลงไปหาเจ้าของตึก คะยั้นคะยอให้แกบอกทุกอย่าง แกเลยจำเป็นต้องเล่าให้ฟังว่า เมื่อช่วง 6 ถึง 7 เดือนก่อน สาวคนที่อยู่ห้อง 4/6 เธอได้ตายในห้องนั้น เธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์สาวอยู่ผับแห่งหนึ่ง เธอถูกลูกค้าในร้านแอบตามมา มื้อนั้นเธอเลิกงานเที่ยงคืน พอมาถึงห้อง เธอคงทำธุระต่างๆ แล้วเตรียมตัวจะเข้านอน ปรากฏว่ามีคนร้ายแอบงัดประตูเข้าไป ช่วงเวลาที่เธอกำลังอาบน้ำ แล้วเข้าไปแอบซ่อนอยู่ใต้เตียง พอเธอปิดไฟบนหัวเตียง คนร้ายก็ออกมา หวังจะปลุกปล้ำเธอ เธอสู้คนร้าย มันเลยเอาเตารีดทุบหัวเธอยุบไปข้างหนึ่ง ตาก็หลุดออกนอกเบ้า พอหลังจากนั้น ชั้น 4 หรือชั้น 3 ที่ตรงกับห้องเธอคนนั้น ก็แทบจะบ่มีผู้ใดมาอยู่ หรือถึงมาอยู่ ก็มาแค่บ่ถึงเดือน ก็พากันย้ายออกไปจนหมด ชั้น 4 ก็เหลือแค่ห้อง 4/1 ที่ตรงริมบันได แต่เห็นว่าสิ้นเดือนนี้ คนนั้นเขาก็จะย้ายออกแล้ว ผมเลยถามป้าไปว่า แล้วจับคนร้ายได้ไหมครับป้า
จับได้ ก็หลานชายป้าเองแหละ มันแอบชอบผู้หญิงคนนั้น ตอนนี้มันติดคุก ก็เห็นแต่ผู้คุมว่ามันเพ้อคลั่งตลอด ว่ามีผู้หญิงมายืนมองหน้ามัน ตาก็ถลนออกมานอกเบ้าข้างนึง มันสมองไหลออกมา เขาก็ว่ามันเป็นบ้า ผู้คุมเขาก็เลยเอายาระงับประสาทให้มันกิน ป้าก็เพิ่งจะไปเยี่ยมมันมา ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ป้าแกตอบแบบเศร้าๆ พอหลังจากที่ผมฮู้เรื่องทุกอย่าง ผมก็เลยขอย้ายลงมานอนห้องข้างล่างสุด ที่ติดกับร้านค้าของป้า ก็ขออยู่ไปพลางๆ ก่อน พอสิ้นเดือน ผมก็จะต้องออกจากตึกนี้ รวมไปถึงจำเป็นต้องออกจากงานนำครับ เพราะว่าร้านอาหารที่ผมทำอยู่ก็ถูกสั่งปิดแบบบ่มีกำหนด ก่อนที่ผมจะย้ายออกได้แค่ 2 มื้อ ก็ได้ยินข่าวว่าหลานชายของป้าแกก็ผูกคอตายคาห้องขัง ช่วงที่เขาจะตายนั่น เห็นแต่ผู้คุมว่าเขาอาละวาดคลั่งอย่างคัก แล้วก็เพ้อแต่ว่า ผมกลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลย ผมกลัวแล้วครับ ผมกลัวแล้ว อย่าทำอะไรผมเลย หลังจากนั้นก็อาศัยช่วงเวลาที่ผู้คุมเผลอ เอาผ้าห่มพันเป็นเกลียว ผูกกับซี่ลูกกรงห้องขัง แล้วผูกคอเจ้าของตาย ผมลืมบอกไปว่า ร้านอาหารที่ผมได้ทำอยู่ ก็เป็นร้านเดียวกันกับเธอคนนั้นเคยทำมาก่อน พอผมกลับถึงบ้านที่ยโส ผมก็เลยขอพ่อแม่บวช เป็นการบวชเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ รวมไปถึงบวชให้แม่ญิงข้างห้องคนนั้นนำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า